วันนี้จะพามาตะลุยกินที่ตลาดปลาบางแสน save ไว้เลยนะ บอกเลยว่าทุกร้านห้ามพลาด ร้านแรกเราก็เปิดเลยนะคะ เป็นร้านซุปเปอร์เซมเขาจะใช้ปลาหมึกทั้งตัวแบบนี้เลย
เบ้
รีดให้เป็นแผ่นแป้งบางๆนะคะ ทุกคน
ได้น้องมาแล้วแผ่นใหญ่มาก
แล้วเขาก็มีน้ำซอสให้เราเลือกด้วยนะคะ มีทั้งหมด สี่ รสชาติในหนึ่งแผ่นเลือกได้
ใน
สอง รสชาติเลยใครมาตลาดปลาบางแสนนะคะ
ไข่
ห้ามพลาดร้านนี้เลยต้องกินทุกคนจะถือกินแบบนี้ก็ได้นะคะ
ไข่
หรือว่าสั่งกลับบ้านก็ได้เหมือนกันลองเทียบกับหน้าเราดูดิคือมันใหญ่มากไปก็คือแป้งกรอบมากแก
เนี่ย กัด
แล้วตัวซอสก็คือดีรสชาติดีทั้งสี่รสชาติเลยแกติดใจจนเราต้องสั่งอันที่สองแกดูความกรอบดีกัดไปก็คือแบบโหยไปต่อยาหยุดจ้า
รส ติด
ต่อไปร้านที่สองนะคะ ก็คือร้านนี้เลย วันนี้เราจะมากินตัวนี้ค่ะทุกคนชาเมนเป็นชานมที่ทำเส้นราเมงแบบนี้ ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ ที่ชานมเขามีเส้นราเมงด้วย ด้านบนเขาจะมีเยลลี่ไข่ดาวพร้อมกับไข่มุกเม็ดส้ม กินคู่กันก็คืออร่อยแบบสุดๆ และเขาก็ยังมีโมจิหยดน้ำซากุระดังโงะสารพัดนะส่วนตัวนี้ก็เป็นดังโงะซากุระค่ะทุกคนคือแบบอร่อยมาก แล้วน้องโมจิหยดน้ำแบบดึงๆ กินช่วงร้อนๆแบบนี้นะคะ ก็คือแบบสดชื่น ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นขนมซากุระค่ะ ด้านในจะมีถั่วแดงด้วย ดังโงะก็คืออร่อยทุกรสชาติเลย กัดไปแป้งดังโงะนุ่มนุ่มมาต่อกันที่ร้านไข่ม้วนญี่ปุ่น นี่ได้ดูวิธีการทำไข่ม้วนแบบสดๆเลย เขาจะค่อยๆทำทีละชั้นนะคะ แล้วก็จะพับน้องแบบนี้เขาแบบเก่งมากทำจนแบบใหญ่แบบนี้เลย
พี่
แล้วเขาจะมีแบบเย็นแบบร้อนด้วยนะคะกัดเข้าไปก็คือไข่เนื้อเนียนมาก
กัด
หวานกำลังพอดีค่ะ ส่วนแบบเย็นก็คือกินแล้วสดชื่นสดชื่น แล้วร้านนี้นะคะ เขาก็ยังมีชีสย่างเกาหลีค่ะ เป็นชีสฮารุมิค่ะ ชีสตัวนี้นะคะ จะหอมนุ่ม คือ texture ที่กัดเข้าไปนะคะ จะทั้งนุ่มแล้วก็หนึบที่สำคัญก็คือไม่ย้วยด้วย กินเปล่าๆก็อร่อยแกกินแบบราดนมข้นก็เลิศร้านต่อไปนะคะ จับตาดูไว้นะคะ ทุกคน อันนี้คือเป็นร้านชานมที่แบบโคตรวิจะเป็นของร้านใครไม่ได้เลยค่ะ ต้องเป็นร้านของคาเนะโมสูงที่สุดในตลาดปลาบางแสนแล้ว
วิจิ
นี่ยังไม่เสร็จนะคะ ทุกคนเขาต่อขึ้นไปสูงอีกแกคือมันแบบสูงมาก ใครเป็นสายวิปนะคะ ก็คือแบบสะใจ แล้วราคาใด ๆ ก็คือแบบน่ารักด้วยจ้า แล้วชานมเขาก็คือแบบหอมหวานมันยอมเป็นเด็กอ้วนสำหรับแก้วนี้เลยจากชานมโคตรวิปนะคะ
น้อง
เขาก็มีราเมงหมูชาชูแบบ burn ไฟเลย ตัวเส้นราเมงนะคะ แกคือแบบมันนุ่ม น้ำซุปก็คือแบบกลมกล่อม หมูชาชูก็คือแผ่นใหญ่ค่ะ แล้วก็ไม่แข็งด้วย เอาไปเลยสิบสิบเห็นฟองดูไปไม่ได้เลย ต้องวิ่งเข้าใส่ เป็นร้านกล้วยฟองดูที่สามารถใส่ท็อปปิ้งได้ สาม อย่าง เลือกได้เลยว่าจะใส่อันไหน พี่เขาก็จะเอากล้วยนะคะ มาราดฟองดูช็อกโกแลตแบบนี้เลย แล้วสามารถเพิ่มวิปปิ้งครีมได้ฟรีด้วยนะ เราใส่เป็นตัวอัลมอนด์ ตัวนี้พี่ที่ร้านคือแบบแนะนำเลย ใส่เยลลี่ลูกจิ๋วด้วย พร้อมกับราดซอสช็อกโกแลต เห็นก็รู้แล้วว่าต้องอร่อยขนาดไหน ตัวกล้วยเขาจะเอาไปแช่แข็งนะคะ คือแบบกินตอนร้อนๆคือแบบอร่อยมาก
แล้ว
กล้วยเข้ากับช็อกโกแลตคือที่สุด อยากให้กินร้านไหนอีกคอมเมนต์ไว้เลย